สวัสดีครับ
ดีจ้าสำบายดีอยู่ดีมีแฮงพี่น้องเบิดสุผู้สุคนจ้า มากินข้าวแลงนำกันมื้อนี้เหงาเหงาหลานกลับแล้วจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวอุบลได้อันแจ่วบองส้มผักจ้าเฮ็ดส้มเฮ็ดส้มผักมื้อใดก็ลืมเอามากินเฮ็ดอ่อมไก่กินจ้ามื้อนี้อยากกินอ่อมได้เฮ็ดอ่อมไก่ได้บักนัดจ้ากับของหวาน
Yeah.
พ่อใหญ่ได้
Fish.
ปลาทอดคือเก่าจ้าของพ่อใหญ่ข้าวเหนียวจ้าติ๊บใหญ่ๆคือเก่า
Pato.
Tonight we just have dinner with um I just make a, a chicken soup with a, a broccoli, carrot, and I make a, a pickle cabbage and spring onion. คำว่า pickle นี่คือส้มผักเด้อพี่น้องเด้อจ้าภาษาอังกฤษมื้อละคำอาจจะ some chili paste, pineapple powder.
Yeah, I am.
Sweet, and he have a fish, five fish today, and we have sticky rice.
Sticky rice.
Please come join us. Charlene, come have dinner with us, Charlene. ขอบคุณพี่น้องหลายๆด้วยจ้า ที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจจ้า ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งให้สาวอุบลด้วยนะคะ มากินข้าวพี่น้องจ้าอืม
All right.
มาได้จากพี่น้องเบิดสุผู้สุคน
I'll pass your plate.
น้องฝนนายเอมมากินข้าวแม่เด้อลูกหลาเด้อ
Enough?
น้องหอม น้องจิตแคลิฟาร์มปลาไก่ใบอินเดียน้องไก่นะคะ มากินข้าวจ้า
Mm.
เอฟ ซี ล่ำลูกกาเด้อจ้าเด้อ มากินข้าวกันเบิดสุผู้สุคนจ้าน้องหนูเจแอลน้องมาลี่
Oh, that's hot.
เอฟ ซี ที่น่ารักของเราทุกคนนะคะ เบิดสุผู้สุคน ฟังเล่าฟังเบิดสุหมองสุบอนจากมาเต็กเลยเถ่า คุยแจ่วบอง
Jabong?
สมผัก
How's that jabong?
ครับ
Quite hot?
อืม
No? We'll see.
นิดหน่อย
Not sticky rice though. It's not nidnoi. It's wrong.
อืม มาเด้อจ้าพี่น้องจ้าอืม
Mm.
อ่อมไก่จ้ะน้ำคลุกคลิกจักหน่อยอืมพ่อใหญ่ว่าหลานเมื่อแล้วเจ้าคือเป็นเหงาๆงอมๆเฒ่าพะนะโอ๊ยก็บ่ว่าแล้วว่ะ
Mm-mm-mm.
อืมพ่อใหญ่อยากกินบักพริกหลายพี่น้องห้ามบ่ได้หรอกอืม
That's nice, that.
อืม
Oh, that's really good.
หาเราบ่ว่า <laughs>
Yeah. It's quite spicy.
เนาะเพิ่นสิว่าแจ่วบ่เฒ่าอืมนะจ๊ะอืม
Lemongrass in there as, as well.
อือฮึ
Mm.
อ่อมก็ต้องมีอั่นตะไคร้เนาะพี่น้องเนาะแล้วถามว่าเจ้าใส่เลมอนกราสนำบ่พะนะเลมอนกราสคืออั่นตะไคร้จ้ะคันอ่อมก็ใส่ตั่วเนาะอืมอือฮึจ้ะ
Oh, sad.
อืมมาเด้อแจ่วมาเด้อ กินสองเฒ่าคือเก่า
Oh, that's nice.
อร่อยป่ะครับ
Oh, that chabong. Beautiful.
บ่ได้กินพริกเครื่องแซ่บฮอดแจ่วบัด
I've had that for quite a while, actually.
สาวอุบลบ่ได้ไปหาพ่อลุงโดนมื้อแล้วจ้าพี่น้อง พักผ่อนแขนกำลังดีขึ้นจ้า แถมหลานมาได้บ่ได้ไปจ้าช่วงนี้แล้วก็ดีขึ้นหลายจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ถามข่าวหาเด้อจ้าเด้ออืมมันแซ่บนะอืม
Oh, that's so yummy.
มักกินผัก
Mm.
อืมโทษด้วยจ้ะต้องแต่งต้องแต่งอยู่ พี่น้องสาวอุบลจะเว้าให้ฟัง อันทั้ง YouTube เขาส่งอัน Google Excel มาให้เนาะจ้ะเนาะสาวอุบลก็เลยเอาเลขท้ายไปอันซื้อลอตเตอรี่ถูกพี่น้องเอ้ยห้าเก้าจะเป็นโชคดีหลาย <laughs>
Mm, got lucky there.
อืม
Isn't that weird? The same number came up a year ago, isn't it?
อืมสาวอุบลสินำจนกว่าเลาสิให้รางวัลที่หนึ่งพุ่นเนาะจ้ะ หั่นนะ <laughs> เว้านัวหัวม่วนได้ก็ดีเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ
Mm. Nice tissue.
คนเฮาอยู่กับแบบมีความหวังล่ะ อืม
Okay. Oh, that was yum.
อร่อยบ่เฒ่า
Oh, that's such a good combination, actually.
อืม
Oh. Oh, dear, dear.
อ่ะพี่ก้อนน้ำ
I was just about to pick up some pineapple.
อ๋อกินซะนะกินกำลังว่าสิไปขอกินบักนัดก่อนพอนะหวานบ่
<laughs> Oh, sweet and sour.
<laughs> สมๆหวานๆสั่น
Mm-mm. Oh, that's yum.
นะ
Mm.
นี่ก็หนาวขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามาติดตามเด้อจ้าเด้อขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
Come go.
บ๊ายบายจ้า
Bye.
อืม